เออพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะที่จะไปดูบ้านอะ
โอ้ดูบ้านเหรอครับเหมือนผมเลย
คนขับแท็กซี่อย่างพี่เนี่ยนะจะมีปัญญาซื้อบ้านได้ยังไง
นั่นน่ะสิคะพี่โบ๊ท
นั่นนี่ ฮัลโหล ชมเหรอ เสร็จงานหรือยัง
ชมเสร็จงานแล้วค่ะ แล้วพี่โบ๊ทจะมารับหรือยัง
รถพี่เสียนะสิไม่รู้เป็นอะไรสตาร์ทไม่ติด
แบตหมดเหรอ
ไม่นะ พี่เพิ่งเปลี่ยน สงสัยไดสตาร์ทพังมั้ง ตอนนี้พี่กำลังเรียกรถแท็กซี่อยู่
อืม มาเร็วแล้วกัน
จ้าจ้างั้นเดี๋ยวเจอกัน
ไปบางบัวทองใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่เดี๋ยวแวะรับแฟนผมด้วยนะครับพอดีทางผ่านอยู่แล้ว
ได้ครับ
ครับผม ชมฮะ
พี่โบ๊ททำไมพี่โบ๊ทไม่เช่ารถเนี่ยพี่ก็รู้ว่าชมไม่ชอบนั่งแท็กซี่อ่ะ
เอาหน้าวันเดียว
เออพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะที่จะไปดูบ้านอะแล้วรถจะซ่อมเสร็จทันไหมเนี่ย
น่าจะทันแหละ
โอ้ดูบ้านเหรอครับเหมือนผมเลย
ตลกแล้วพี่คนขับแท็กซี่อย่างพี่เนี่ยนะจะซื้อบ้านจริงๆเหรอ เอาจริงๆนะผมไม่ได้ดูถูกนะพี่คนขับแท็กซี่กับวิศวกรอย่างผมเนี่ยมันคนละระดับกันนะครับพี่ คนขับแท็กซี่อย่างพี่เนี่ยนะจะมีปัญญาซื้อบ้านได้ยังไง
นั่นน่ะสิคะพี่โบ๊ท
นั่นเนี่ย โกหกแน่ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะพี่แท็กซี่อ่ะวันๆก็ไม่ทำอะไรหรอกตกเย็นก็กินเหล้าเช้ามาขับรถใช้ชีวิตแบบเนี้ยมันจะไปมั่นคงได้ยังไง แต่ผมไม่ได้ว่าพี่นะนะชมนะ
ครับไม่เป็นไรครับ
อ่ะพี่ค่าแท็กซี่
ครับ150 บาทครับ
ครับ
เอ้ารออะไรเนี่ยพี่โบ๊ท
รอตังทอนนะสิ
โอ้ยรอทำไมให้เขาไปเถอะเผื่อเป็นค่าเหล้าค่าเบียร์
อ๋อตามใจ
พี่โบ๊ท นี่ชมต้องอยู่บ้านแม่พี่โบ๊ทไปอีกนานแค่ไหนเนี่ย ชมอึดอัดแล้วนะ อยู่ที่นี่มาตั้ง4 ปีแล้วอ่ะ
เอานะทนอีกหน่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปดูบ้านกันแล้ว พอได้บ้านเราก็จะได้อยู่เป็นครอบครัวของตัวเองแล้วนะ โอ้โห ไปดู
หลังไหนอ่ะ
เนี่ยหลังนี่แหละ
เนี่ยหรอ
มีสามหลังมั้งครับที่จำไม่ผิด
เอ้าพี่โบ๊ทนั่นแท็กซี่ที่เราเจอเมื่อวานนี่
เออใช่เขามาทำอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ สงสัยเข้ามารับผู้โดยสารมั้ง
ทักโชว์หน่อยไหมจะได้รู้ว่าเรามาดูบ้าน
เอาดิ
ไป ขอโทษนะครับนี่พี่จำผมได้ปะที่ผมนั่งแท็กซี่มาเมื่อวาน
บังเอิญจังเลยนะคะเนี่ย
อ๋อครับจำได้
บ้านสวยนะพี่เนาะ
ครับสวยมากเลยครับ
นี่ถ้าเราได้สักหลังนี้ก็คงจะดีเนาะ
โอ้ยระดับพี่อะได้อยู่แล้ว
อ้าวสวัสดีค่ะคุณโอม มาตรงเวลาพอดีเลยนะคะ ตรวจบ้านอีกรอบไหมคะเผื่อขาดเหลืออะไร
ไม่เป็นไรหรอกครับผมตรวจหลายรอบแล้ว
สวัสดีค่ะ มาดูบ้านตัวอย่างเหรอคะ
อ๋อครับผม
เชิญชมบ้านตัวอย่างสองหลังนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันขอตัวไปออกใบเสร็จเงินดาวน์ให้ลูกค้าท่านนี้สักครู่นะคะ เดี๋ยวดิฉันมานะคะ
เออขอโทษนะคะ บ้านหลังนี้ขายแล้วเหรอคะ
ค่ะ ก็คุณโอมนี่แหละค่ะซื้อไว้
เป็นไปได้เหรอครับ
เป็นไปได้ครับ คุณรู้ไหมครับว่าผมไม่ทานเหล้าทานเบียร์ พอผมเลิกขับรถผมก็ให้คนอื่นเช่าต่อ ส่วนผมก็ไปขับรถมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารต่อแก้เมื่อยนะครับ ส่งของครับ ผมก็พอที่จะมีเงินเหลือผ่อนบ้านหลังนี้ครับ อีกอย่างผมก็ดาวขั้นต่ำแค่ 10%จากราคาบ้าน 3.9 ล้าน
โอ้ดาวขั้นต่ำ10%เลยเหรอครับ
ผมก็เลยพอไหวอะครับ แต่กว่าจะเก็บเงินดาวได้นะครับก็เหนื่อยเหมือนกัน
งั้นเชิญคุณโอมที่สำนักงานเลยนะคะ ดูบ้านตามสบายเลยนะคะ
10%ก็390,000ไปกลับมาชม
เอ้าทำไมพี่โบ๊ทเราไม่ดูเลยนะ
จะดูอะไรล่ะดาวขั้นต่ำก็390,000แล้วพี่จะเอาเงินไหนมาดาวล่ะ
โอ๊ย แล้วเมื่อไหร่เราจะมีบ้านเนี่ยพี่ก็ขอเงินดาวน์จากแม่พี่สิ
โอ้ยพี่ไม่กล้าหรอกรอบที่แล้วพี่ก็ยืมเงินมาดาวรถพี่ยังไม่ได้คืนแม่พี่เลยเอาหน้าทนทนอยู่บ้านแม่พี่ไปก่อนไม่ครับ ยังเป็นคำสอนที่ใช้ได้เสมอนะครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ มีความพยายาม เก็บหอมรอมริบ สักวันเป้าหมายที่เราตั้งไว้ จะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนครับ